สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้กา <laughs> เฮ็ดปวกพี่น้อง แม่เพิ่นหาเลาะมาแต่บ้านเนาะ เห็นแต่ผู้อื่นได้กินหาก็สิได้กินมื้อนี้แหละพี่น้อง หามาแต่เช้านี่พู้นแหละมันอยากแห้งเลยเนาะ พอดีวิดดินนี่ หุบหูและสิบานเลย เพราะว่าฝนตกใส่เนาะเมื่อวานนี่มันก็คือสิเกิด ฝนตกถึกน้ำแล้วมันอยากบานเลยแหละ เห็นแต่ผู้อื่นเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ออกพอดีสองเถื่อนี่แหละ หากระเถื่อที่สองหากะสิได้กินเนาะ และอีกบ่โดนก็คือสิเฮ็ดละโงกเฮ็ดเผิ่งออกแหละพี่น้อง หาเฮ็ดปวกหาบ่เป็นพี่น้องเอ้ยขมอนบ่บานนี่ หาเฮ็ดละโงกไข่แน่ แนมไปแล้วก็เฮ็ดโลดบ่ยากเขี่ย
มันห้องยังบอกมันแบ
สิมาขูดอันดินออกแล้วก็สิแกงเนาะพี่น้อง แกงกินข้าวเที่ยง ยัง
แบมันห้อง ไม่ใช่
บ่ได้เอาไปผูกพุ่นแหละ
หูข้างหน้าหู
ขอบ ผูกอยู่นี่ก็ของซื่อๆบ่กินหยังมีแต่ห้อง ผูกหั่นไข่แน่ ดอกใหญ่อยู่เนาะ จน จนซ้ำนิ้วก้อย จะไปเอาเท่าใด เฮ็ดห้วยหรือเฮ็ดโคก
น้ากระเทาเปะบนปลาบิ๊ก
เฮ็ดโคกพี่น้อง
บนละดอกสองดอก
ก็ได้เอาหมู่เดียว คนว่าเฮ็ดลายหมู่พี่น้องลายหมู่ก็ได้ส่ำนี้ หมู่ละดอกสองดอก มันยังออกบ่หลายหรือว่าปีนี้มันสิส่ำนี้บ่ หรือว่ามันยังสิออกอยู่ บ่คือปีแต่ก่อนเนาะปีแต่ก่อนกินเห็ด กินกินจนเบื่อ กินจนบ่อยาก ปีนี้อยากก็บ่ได้กิน <laughs> เพราะว่าฝนมันหากมาพี่น้องเอ้ย เห็ดเฟืองก็ยังบ่ออกซ้ำ นะ อยู่นำกันก็ผิดกัน แกงเห็ดปวกเด้อมื้อนี้ แกงใส่ส้มผักติ้ว สำหรับตอนมันออกใหม่ๆคือสิแพงอยู่พี่น้อง สุดกินี่เด้เขาว่าโลละแสน บัดนี้ก็คือสิบ่แพงแหละประมาณโลสามสี่สิบ สี่ห้าสิบพี่น้อง เขามาหลายแล้วบ่แพงนะ เขามาหน่อยแล้วแพง เขามาซื้อเฮานี่มันบ่แพง บัดเขาไปขายมันแพง ยังคือกัน
มันออกมาไวมา แต่มันติดหมูมันไปนั่นกัน
ล้างน้ำที่สองเลยเด้อพี่น้อง น้ำที่สามตรงนี้ เห็ดมันยังจูมอยู่มันก็ล้างง่ายพี่น้อง มันโบนะ มันโบมุน อันนี้เห็ดดังงัว เห็ดดังงัวดังควาย
ต้มไม่นางกันมาวัน เออเออ
ป้าหน่อไม้เฮาต้มวานนี่ บกสามเถื่อสี่เถื่อกะโบ บ่จืด
จืด ยังคมอยู่
อืม
เชื่อ
บัดนี้เฮาปาดเลย ขาดได้บ่ จืดบัดนี้นั่น
ไม่มัน มันเที่ยว
เฮ็ดเฮาก็บ่ลงบ่หลายดอกพี่น้อง มันบ่หลายก็เลยต้องบีเนาะ
แรกลงมาคนตายอ้วน แม่ได้บริอึดนะคุณ เอาถ่ายที คนใต้กับท้องมือลงกับบริเห็นนะ มือหนักจากแรงจะเป็นช่องเฮือนบอกถอย ล่างเฮือนอะไรแหละเฮือนสูง ล่างเฮือน
คือเสียงงัว
เช้าที่หานะกับบ่าวไหล หมูจะอยู่ค่ะ
ไผ
ที่ขาว
ข้าวได้
ขาวลูกตาล
เดี๋ยวนี้ฮะ
เออ ไหลขึ้นมาแต่นาเขาบอกสั่น เลี้ยวตามทางขึ้นมา
บ้าคือสิบเอ็ด หมดแล้วพี่น้องเลย ชมผักติ้วก็ใส่แล้ว เริ่มถ่ายให้เบิ่ง เห็ดปวกนี่มันอยากแข็งพี่น้องเอ้ยมันแบบว่า ดอกจูมมันหะนะ ดอกจูมกับดอกบานนี่ดอกบานแซ่บกว่าเนาะ เพราะว่าดอกบานมันสีอ่อนก็อิงตามคนหมักแหละ แต่ค่อยๆหมักดอกบานมันสิเข้าเนื้อเข้าหนังกว่า
ไม่ได้เอาบ่วงค่ะ
เป็นนัว แล้วนะ เครื่องปรุงเฮาก็มีแต่มักเผ็ดปลาแดกเป็นนัวเท่านั้น บ่มีผักชดนางตูนเนาะ เออมีน้อยหนึ่ง กึบไว้จะนี่แหละพี่น้องบาดมันสุกจังใส่ผักกีตูแล้วก็ปรุง หน้าตาสีสัน สุกแล้วสุกแล้ว อืม
ก็ละห้องเลย
แม่เพิ่นสิกินแล้วเนาะเพิ่นอยาก
อาจารย์ นี่ ตุ๊บ
ฮะ เฮายังบ่อยาก
เอาอยากจะตักลายที่
กินข้าวแล้วมื้อเช้านี้พี่น้อง กิน กับต้มเนาะหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้ม แล้วก็อ่อมแลน อ่อมแลนได้นี่ คือหนังงูนี่ เด้อพี่น้อง
ตี
กินผู้เดียว
ติดแหลน
คือสิโตใหญ่เนาะ แลนพี่อ้ายแบ่งให้พี่น้องเพิ่นมาแต่หาแลน ครั้งแรกได้ที่ได้กินอันนี้ก็ได้
ขัดปาก
ไปหาอยู่บนไกลเนาะ แซ่บอยู่บ่เฮ็ดเจ้า
แต้มนั่นแหละ
มันหักอยากเผ็ดเป็นกินเผ็ดบ่ได้ ชิมก่อน หวาน
ดมเอามือมาเลย กระบนน่ะ
เลือดตัวน้ำ มาแล้ว
เผ็ดเนาะ เผ็ด เผ็ดช้ำหน่วย ปลาแดกก็มีแตะกร้าง แค่ รอบแรกของปี พอละแม่สิบ่อิ่ม เห็ดดังม้วนแซ่บเห็ดดินเห็ดหญ้าก็ยังบ่ทันออกพี่น้องเอ้ย เริ่มออกเห็ดปวกแล้ว เผ็ด เที่ยงพุ่นแหละเขาจังสิได้กินเนาะตอนนี้ก็ซิมให้เบิ่ง <laughs> โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาหน่อยเด้อ มันออกลายพุ่นแหละจังสิได้ไปหา ช่วงนี้มันยังออกบอนละดอกสองดอกก็บ่ฮู้ทางไปหา ไปก็บ่ได้แล้วบ่ฮู้ทางมันออกพี่น้อง